ครับวันนี้อยู่กับโมเดลสตูดิโอวันนี้นะครับ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆก็เลยจะมากินทำตะลิงปิงจะสอนทุกคนทำเลยขั้นเทคขั้นตอนแรกเอาตะลิงปิงมาใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แล้ว แล้วก็เปิดน้ำล้างนะครับ ให้สะอาดเลย แล้วก็ปิดน้ำนะครับ ต่อไปก็เอานี้นะครับวางแล้วก็ถึงตะลิงปิงไว้นะครับ ต่อไปนะครับให้เราเอาเขียงมานะครับวางตะลิงปิงบนเขียงครับต่อไปนะครับ ไปหยิบมีดครับ ได้มีดแล้วนะครับ ทุกคนต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะ อ่าแล้วก็หั่นเอ๊บ ตูดมันหั่นนิดเดียวพอ ก็ทิ้งขยะครับต่อไปก็หั่นเลย จะสอนปรุงด้วยนะเขาปรุงแบบปรุงแบบอร่อยอร่อยแบบของเด็กปรุง เวลาอยากให้ลูกกินอ่ะ อืมปรุงแบบเด็กๆนะครับ เด็กๆไหนที่ดูช่องนี้อยู่ก็ทำตามเลยนะ ดูช่องนี้เรารีบทำตาม เพราะว่า มันจะไม่เผ็ดเนี่ยเราไม่ใส่พริกป่นแต่จะปรุงแบบหวานๆอร่อยๆหน่อย ด้วยรสชาติความ เค็ม เดียว เราจะไม่ใส่เกลือนะครับ จะใส่แค่น้ำปลา เออชูรสนะครับ แล้วก็น้ำตาล เอ๊บคือหั่นนานหน่อยนะ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ คือ ผมแบบ เป็นเด็กไงทุกคน แบกกวดหั่นมีดเองใช้ตะลิง หั่นตะลิงเองเองมีมีดแบบใช้มีดแบบแบบ รู้ว่าอายุแบบโตทำเองได้แต่จริงๆพี่แค่อายุแปดขวบนะครับ เออหั่นแบบนี้ บอกเลยว่าหั่นแบบอร่อยครับ นี่หั่นเป็นรูปดาวด้วยนะ ว่าจะจริงๆมันเป็นรอยดาวไง เพราะเราหั่นผม อยากหั่นสวยๆหั่นแบบนี้นะครับพ่อแม่จะได้ชื่นชอบ เพราะว่าอ่ะแต่เราจะมีคุณยายนะครับ เป็นคนถ่ายกล้องให้เราแล้วก็หยิบจานนะครับ โอเคครับวางตรงนี้เลย ต่อไปนะครับ เราก็จะ หั่นตรงนี้นะครับ เอ๊บอีกสองอันบอกเลยว่าเราใช้ห้าห้าลูกนะครับสปริงปิง อืม ขอไปทุกคนนะ เพราะว่าทำทำยาวจริง มันต้องมีความตั้งใจ แต่เรามีดบาดครับ หั่นสไตล์แบบเด็กเด็กไม่รู้เรื่อง อืม ลูกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปรอตอนปรุงเสร็จแล้วก็ไปชิมด้วย อืม หั่นหน่อย หั่นให้สวย เออ ทุกคนต้องระวังด้วยนะ ไม่มีมันบาด เสร็จแล้วต่อไปนะครับ เราก็จะเก็บมีดนะครับ แล้วก็มา ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนเพราะว่ากลัวมันหกไง เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูตอนปรุงเสร็จแล้วก็ลองชิมนะครับ เราก็ได้เลิกเลิกแล้วมันจะหลายนาทีมาก เอฟ ต่อไปป่ะมาเลยมาดูการปรุงนะครับ น้ำปลา ต่อไปนะครับ น้ำตาล นี่นะครับ เราก็จะเจอน้ำตาลแล้ว เออโหน้ำตาลบอกว่าวัตถุดิบเราเยอะนะครับ แต่ผมไปหยิบช้อนก่อนนะทุกคน ครับเพิ่ม บ้านเราไปแล้วก็มาปรุงน้ำตาล น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ นี่นะครับชูรสนะครับ ไปทุกคนได้เวลาไป น่าจะ เขย่าอย่างนี้ครับ มาเดี๋ยวลองชิมให้ดูเลยทุกคน ชิมละ เป็นจ้าผม